ว่า
เท่าไหร่ นี่พูดกันตรงๆเลย
ใช่จ้ะ
พี่เห็นว่ามาประจำนะ จะลดให
อื้อหือ ลดให้จริงหรือเปล่า
โอ้โห
จริง
โอ้โหเอวบางร่างเล็ก
ค่ะ
ตัวก็อ่อน
ช่วยช่วยช่วย
โอ้โห
เท่าไหร่เนี่ยอยากรู้
เห็นมาบ่อยจะลดให้นะ
จริงหรือเปล่า
เอาห้าพอ
โอ้โหแพงจังห้าร้อย
ห้าบาท
เอ๊ะ
มันก็ถูกไป
อะไรวะ
ได้ทุกอย่างเลยนะ
มีเพื่อนไหมวันนี้
มีค่ะ
มีเพื่อนไหม
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ประสบการณ์สูงคนเนี้ย
นี่
จริงหรือเปล่า
จริง
นี่นี่มามา
รู้รู้จักพี่เปล่า
ใครอะ
พี่เสียลัง
เสียลัง
เสียลังไงรู้จักเปล่าพี่เสียลังหนองนกไข่
เสีย
เนี่ยพี่ชอบ ชอบหนีเมียเที่ยว เป็นไง พี่เองพี่เอง
เสียลัง
ใช่จ้ะเสียลัง
พี่เหรอ
ใช่จ้ะ
เนี่ย
หนีเมียเที่ยวด้วยมึง
เออ มีเพื่อน
ทำไมเสียหลังปากเหม็นจัง
บ้าไหม นี่ถามตรงๆนะ มีเพื่อนอีกคนไหม
มีสิคะ
แปดน้ำเพื่อนมา เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์
เสียหลังเนี่ย
เสียหลังใช่ไหม
เสีย
โอ
เสียลัง
หลัง
เคโอเค
เสียลัง
ไปเลยนะ
อ่ะ
ไปเลยนะ
เฮ้ยจัดการเลยคนนี้เองจัดการเลย
ได้เลยพี่โอ้ โอ้โห โอ้โห น้องสาว
เฮ้ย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 
เฮ้ย ผู้หญิงไหมเนี่ย
มีมีมีร่างค่ะ
มีร่างด้วย
ร่างพ่อปู่ส้วม
โอ้โห โอ้ยพี่ชอบเสียงหนูจังเลย หนูชื่ออะไรจ๊ะ โอ้โหหุ่นโคตรดีเลย หนูสวยมากเลย เป็นต้องตีเลยเนี่ย
เป็นโรตีอะไร
เออ เออไม่ทราบว่าน้องสาวจะมาทำอะไรจ๊ะ
บอลเสียหลังเรียก ใช่เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ขอครับ ขอครับ
มีมีเพื่อนอีกไหมจ๊ะ
นี่ คุยกับเขาเลย
คุณ
โอ้คนนี้สวยจังเลย
ป้าเงียมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปเอาคนนี้ไหม
อืม อะไรนะ
เอาคนนี้ไหม
คนนี้ก็ชอบนะเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยชอบกระบังลมอ่ะ
ค่าตัวไม่แพง
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงจ้า
อ่ะเดี๋ยวดูเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเชิญเชิญก่อนเลยจ้า
ขอบคุณนะ
เชิญเลยนะจ๊ะเอาพาเพื่อนมาเลยพาเพื่อนมาหน่อย
คนนี้ดาวร้านเลยค่ะ
เอาแบบสวยๆแจ่มๆ
ว่า
คนสุดท้ายเนี่ยยกให้เลย
ว่า มัง มังสีโซซื่อเก่เหล่ากายไหลสีสีไหลปีเอ็งเอ็ง มัง มังสีโซซื่อเก่เหล่ากายไหลสีสีไหลปีเอ็งเอ็ง นาฬิกาปลุกพอดี แขกมาเรียก
ไงแก
อืม
วันนี้ใครมามั่งอะแก
เฮียแชมป์กับเสียหลัง
ผู้ตายแล้วมาสองเสียเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาเลือกเด็กดิ้งไปยังแก
เขาเลือกกันนั่นไปแล้วชอบไปแล้ว
เขาเลือกอีช่อไปอุ้ยทำไมตาต่ำเลือกอีช่อ
อืม
แทนที่จะเห็นดาวล้านก่อน
ถ้าเลือกมึงก็ต้องเป็นตาตุ่มเลย เอาไป
กูนี่ดาวล้านนะเดี๋ยวกูไปรับแขกเอง
คนไหนจ้าดาวล้านอยากเจอ
โอ้ย
ดาวล้านไปยั่วพ่อดาว
โอ้โหเฮ้ย
โอ้
ร้าย จะจะเต็งกันหรอ เขาตีอะไรให้ก็ไม่เล่น แล้วก็ไปมองหน้าเขาเคือง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีจ้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดูสถานทางคนนี้จะสวยอวบอั่นได้ใจเหลือเกิน
เอ้ย
ค่ะ
เอออยากเห็นหน้าเหลือเกินจ้าคนสวย
วันนี้เฮียแชมป์เลือกเด็กดิ้งไปยังคะ
พี่ยังไม่เลือกเลยชอบอวบๆคนเนี้ยชอบมากเห็นข้างหลังเนี่ยหันหน้าดูหน่อยได้ไหมเล่า
ชอบอวบ
ใช่
รับหนูไปดิ้งไหมล่ะวันนี้หนูดิ้งไม่แพงหรอก
เท่าไหร่อ่ะ
ดิ้งละสามบาท
ถูกจังว่าว่าเมาแน่ไอเนี่ย
เอาถูกๆช่วงนี้
แต่มันกิน แต่มันกินคืนละสามถังนะอีเนี่ย
ได้ได้จับพี่เดี๋ยวพี่จัดให้เต็มๆเลย ขอเห็นหน้าเท่านั้นแหละ
หันหน้ามา
สวัสดีค่ะเฮีย
จิ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
นี่
มันคงจำกูไม่ได้แล้ว
เป็นอันนี้เป็นดาวล้านพรีเซนเตอร์นะคะ
พรีเซนเตอร์อะไรเนี่ย
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอด ใช่ว่าชอบตอนช็อตดึงอันนี้ชอบ
ไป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 เชิญเชิญ
ไปไปเข้าไป
เชิญด้านในเชิญด้านใน
มากันครบหรือยังจ๊ะ โอ้